สวัสดีครับเจอสองสายเปย์เล่ครับ ได้หอยนาแซ่บๆครับ ต้มตำหุ่ง จิ้มน้ำจิ้มผักเล็กไล่ แซ่บๆนะข้างหม้อเรียบร้อยนะครับเนาะใส่ตะไคร้ ใส่สมจักหน่อยทับข้าวครับ ใบบักขาม ไอ้หน่วยแยงอยู่เนี่ยครับเนาะแซ่บ หากินยากครับ เดี๋ยวยังเดี๋ยวไปซื้อที่มันตลาดมันนั่น เวียนนอกจากหลายครับ มีกินเนาะ โอเคครับ รอชมครับ มาครับมา ลงหม้อเลย แป๊บเดียวก็เปิดปากแล้ว ครับ ต้มหอยลองกันนะ ละ กินได้เลย ยังไง อืม ตำหุ่งพร้อมครับ ปนนี้ไข่ ดีมาเบิดเหรอ มามา
บวกม้วนไปใส่
เนื้อจอยมาครับมามากินของกัน
โอ้ย จะมาจอยแท้
มันเห็น
มันสุกโพด
เสียโดนพด อยู่โดนพด
มันโดนได้ยามใดอะ
เดี๋ยวเขาสิ
นะตัวไปอีก
เดี๋ยวเขาสิมาหาเฮาจิ มาเด้อพี่น้อง
หอยกับหอยจอย
หอยจอยโพด
คนบอกหอยแท้
หืม
บ่สู้บอกหอยโซลีบ้านเฮา
หามันสดบอกเลย
โอ้ฮ้อนเพราะว่า
อืม
มันแซ่บ ยำ
อืม มันน้ำไหม
อืม
แต่เก่าอยู่น้าหัวย่างเฮามาสิไปอึดเนาะ
บ่หอยอันนี้บ่
เอ้ยหลายแท้
โอ้
หอยอันนี้บ่
อืมคันฝนตกนี่มันได้เที่ยละ สมัยตั้งแต่กี่ได้เที่ยกะตาเนาะ
น้ำใหม่ๆเฉยๆ
อืมน้ำมา ผู้หม
เราไม่กินอันนี้มัน
หาซื้ออีก ขามัน
ระเบิดบ่
อืม ครับไป
แล้วผู้ก็ยังอึดเนี่ย ผู้น่ะ ถ้าผู้อันขวามีอยู่
หอยอันนี้บ่
อืม
เอ้า
เอามาใส่
มันคือมี
หมอ
หอยมันส่วนมากมันจะคอมเมนต์เห็น
ว่าไป
เขาบ่มาก็ทำได้กินแล้ว
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่เนี่ย
มาก็ใส่ไป
พูดนี่หรอ มีก็
พูดมันอยู่หรอ
พูดเลิกๆ
อยู่ใน
ในในใส่
ปูเอ็นนี่แหละมีหวยไง
เอามาเลี้ยงก็ได้
หวยแห้ง นี่อยู่ เราต้องสูง ต้นน้ำ ตาย
ถ้ามัน
เจ้าเอาหอยเชอรี่ตัวมาเลี้ยงดู
ถ้ามันสดสิได้การอยู่
หอยเชอรี่เป็นสีทองดิ หวยก็เป็นสีทอง ปากก็เป็นสีทอง
พ่ออย่าเอาไปอ้างอยากกินน้ำ
ครับอืมเดี๋ยวนิดเดียวครับ เมมเต็มมา ถึงห้องถึงบ้านโอ้ยแดดผมลมตกครับฝนมันตกใหม่ๆเมื่อกี้ นี่เนาะ ทั้งหนากันเลย เบิ่งคร่าวๆนะครับเนาะ บ้านดอกไม้เยอะแยะเลยครับโซนๆนี่เนาะ เริ่มจะเกิดแล้วครับบ่ หญ้าก็มีเยอะเพื่อน ต้นดาวเรือง อันเชื่อนชื่นบานแล้ว เต็มเลยนี่มีแต่เดียวครับ เห็นเป็นป่าดอกไม้ครับอยู่เนี่ย ไปเดเบี้ยมาเอาเด้อครับเด้อไปปลูก เบิ่งรอบๆครับ ภายนอกแล้วกันเนาะ มีโอกาสจะได้ต่อเติมขึ้นอีกอยู่ดอกครับเพีย ถึกเบื่อถึกหวย เพราะว่าถมดินกันแล้วทั้งขางนะครับ เอาบักดำมาใส่ มาจากไหนอ่ะ ฮะลูกน้อง กวนใช่กวน บ้านมักบุ้งไว้ครับ มักบุ้งมาจากไอ้ใหม่ครับผม จนเกิดในถุงครับผมเริ่มเมื่อวาน เดี๋ยวมันใหญ่กันอยู่ไปฝากเพิ่นเนาะ มีไอ้ใหม่อยาก ว่าซื้อมาแล้วเมื่อวานผมเราเอามาบานเลย จนเงางามครับผุด ผูกของบ่ได้บ่ขึ้นคือ ผมเลยเอามาวาน นี่ อย่างงามเลย อีกบ่โดนครับก็ได้เก็บแล้ว
แต่เค้กพักบุ้งพ่อ
ไม่โดนครับ
เดี๋ยวที่บ่ายทอดทัดไปวะ
ไม่เบี้ยนหรอ
รถไฟโอ้ยกินลูกพวก กินหน่อยเดียว
อืม
หน่อย
คนขาวออกเสย
เออเทมาหน่อย เออกินน้ำกัน
ทางนี้ผมก็ว่านครับดาวเรือง กำลังเกิดเลย ดาวเรือง ข้างๆก็เป็นพวก บานชื่นบ่ นายตื่นสาย คุณนายตื่นสายเต็มเลยครับข้างๆเนาะบานเบิดเลย เต็มเลยครับ ครับรอบๆกันเลย ผ้าเบิ้งข้างในครับ ชมทุ่งตั้งหน่อยเนาะค่ะนะ เบิ้งหมู เดี๋ยวขอเบิ้งห้องสุดท้ายครับ ที่บางคน เอฟ ซี ทุกคนก็อยากรู้เนาะครับเนาะ คนกับเมียนมาถามอยู่ว่า เมียบ้าปีเป็นไส บ่ได้ถ่ายหรอกครับ มาถ่ายเมียให้เบิ้งแม่น้องใบเตยให้เบิ้งเนี่ย บ่มีครับเลิกกันจะโดนเนาะ เอา เอา เบิ่งคนทางผมกันนะคือคิดจะเสียบพวกแก ลูกตายแล้ววะน่ะ ลูกมาทางไหนล่ะคือบ่มี ลูกน้อยมันดิ
ลูกหน่อยใด
น้อยหมู
อันใด ตัวขาวขาว
อืมตัวขาวน้อยๆเฮียล่ะ
ไปใส่
บ่รู้ว่ะ
เพราะเป็นทางกระโดดมันอยู่หน้าหมองพ่ออันนั้นมันหัก
หน้าผมก็ตัดเลื่อนครับก็เบาหอยกันเลยอันนี้เป็นข้าวดอเนาะจะกินได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวหรอก ตัดเรียบร้อยครับ แต่ว่าหุ่นให้หลงๆเขาละตัดจักให้อยู่ อันนี้ก็ตัดแล้วผมตัดห่อไปให้งัวนะครับพวกอันนี้มัน ตัดหมึกก้อนนี่ครับ
หุ่งเกิดดีค่ะ
เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ้งในห้องเนาะ ชมในห้องเนาะ เดี๋ยวบางคนอยากรู้ครับ มาอยู่อยู่นี่ได้ มาสักสองอาทิตย์แล้ว
แปดเมื่อ
สองอาทิตย์เรียบร้อยครับ ทีวี ติดแล้วครับ ตีกับกล้องครับ แต่แอร์แอร์จะมาใส่จุดนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้าครับ เงินเดือนเงินดาวออก เจอแน่นอน ไอ้เตยก็มานอนน้ำครับ ที่นอนบักกวง สบายสบายเลย
ไปเทียน
เอ๊ ฝ้านะครับเนาะ ม่านก็ติดเองเฮ็ดทำเองครับมือครับ ถ้าพวกเครื่องเงาพวกนี้ก็ทาเองครับ
ได้อีกนี่
ห้องน้ำห้องน้ำ ไม่ต้องไปชมหรอกครับห้องน้ำเพี้ยนหก โอเคครับ ข้างในก็ดูดีจักหน่อยครับ ที่บางคนอยากรู้นะครับเนาะ ถ่ายเบิ่งครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดไลค์กดหยัง
กด subscribe
กดใคร
ให้ช่องแซ่บแซ่บเบ้
สายไปเล่หน่อย เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มีอย่างมากมายครับ กินหอย แตว่าหอยก็บ่เต็มมาเลยครับ
หน้าหอยนำ
โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ